เพื่อนรักที่อิจฉาคุณที่หักหลังคุณนินทาคุณนะคะ จะได้รับกรรมอย่างไรมาดูกันค่ะ ไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ เขาดูจะได้ผลประโยชน์และร่ำรวยมากนะคะ ในการที่เขาทรยศหักหลังคุณนะคะ เขาได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้มากมายนะคะ น่าจะเป็นผู้หญิงนะคะ ใบต่อมาค่ะ ไพ่สามเหรียญแล้วก็ได้เงินจากการขายที่ดินเป็นนายหน้าตัวแทนด้วยนะคะ เหมือนไปรับงานที่ดินใครมาค่ะ ใบที่สามค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ เขาเนี่ยจะได้เงินจากลูกหรือบุตรหลานด้วย หรือเอาเงินไปให้ลูกหรือบุตรหลานนะคะ ใบที่สี่ค่ะ ไพ่เจ็ดดาบ แล้วเขาก็มีการโกงทุจริตด้วยนะคะ ลักลอบนำเงินเล็กๆน้อยๆขององค์กรที่เขาอยู่ไปใช้ส่วนตัวค่ะ ไพ่ Lover หัวกลับนะคะ เมื่อเขามีเงินคนรักที่ตีจากเขาไปก็กลับมาค่ะ ไพ่ดีหมดเลยนะคะเนี่ย ไพ่เก้าไม้เท้าแต่สุดท้ายนะคะ ความที่เขาเป็นคนทุจริตไม่ซื่อตรงชอบหักหลังคนนะคะ เขาจะตกงานค่ะ เพราะว่าเจ้านายและผู้ตรวจสอบตรวจเจอนะคะ ว่าเขาเป็นคนคดโกงค่ะ จะไม่มีงานทำและยากจนยากไร้นะคะ ชีวิตจะสับสนยุ่งเหยิงไม่มีอะไรดีเลยค่ะ ถ้าคุณเห็นด้วยกับคำทำนายนี้นะคะ คิดว่าเป็นพลังงานที่รับได้และจะเกิดขึ้นกับเพื่อนทรยศของคุณจริงๆ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายค่ะ และถ้ากดใจกดแชร์กดติดตามอาจารย์อาจารย์จะขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ พ้นจากภัยของเพื่อนทรยศ และมีแต่มิตรดีๆ มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยไปในทุกภพทุกชาติเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ